สวัสดีครับ นักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า โรงเรียนวัดสำโรง หิรัญราษฎร์ภักดีวิทยา วันนี้มาพบกันในรายวิชาทัศนศิลป์ครับ กับครูบอย นาย Thitikorn AJASAMIT ครูผู้สอนในรายวิชาทัศนศิลป์ของโรงเรียนวัดสำโรงนะครับ ครับ ก่อนอื่นก็ทบทวนความรู้เดิมเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก่อนนะครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราได้เรียนกันไปเกี่ยวกับเรื่องของปัญหาด้านเอกภาพนั่นเองครับ ซึ่งคำว่าเอกภาพนั้นก็หมายถึงความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ภาพวาดที่ขาดเอกภาพก็จะทำให้องค์ประกอบในภาพนั้นกระจัดกระจายไปทางแต่ละทิศแต่ละทาง ภาพก็ดูแล้วไม่น่าดูนั่นเองครับ ซึ่งปัญหานี้เราสามารถแก้ไขได้โดยการเปลี่ยนมุมมองหรือเปลี่ยนตำแหน่งของสิ่งที่เราวาดไว้ในภาพให้ลงตัวได้มากยิ่งขึ้นนะครับ ยกตัวอย่างเช่นภาพที่เราใช้ในการเปรียบเทียบเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ภาพที่หนึ่งก็เป็นภาพที่ขาดเอกภาพ และภาพที่สองเป็นภาพที่มีเอกภาพ เนื่องจากนั้นจะเห็นว่าภาพที่หนึ่งนั้นมีความกระจัดกระจายของวัตถุที่อยู่ในภาพนะครับ แต่ภาพที่สองนั้นเนื้อหาส่วนใหญ่อยู่บริเวณพื้นที่รวมกันนะครับ อยู่ในพื้นที่ใกล้ๆกันนั่นเองครับ สำหรับสัปดาห์นี้จะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องของปัญหาด้านความสมดุลนะครับ ซึ่งในหน่วยการเรียนรู้นี้ของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าเราได้เรียนกันไปเกี่ยวกับปัญหาต่างๆในการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะไม่ว่าจะเป็นปัญหา ภาพที่ไม่สามารถสื่อความหมายได้ตรงประเด็น หรือสื่อความหมายไม่ตรงตามที่ ผู้วาดต้องการจะสื่อนะครับ ปัญหาของการเลือกใช้วัสดุอุปกรณ์ไม่เหมาะสม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้ พู่กัน หรือปากกาที่มีขนาดใหญ่เกินไป หรือการเลือกใช้พู่กันหรือปากกาที่มีขนาดเล็กเกินไปก็ทำให้สร้างสรรค์ผลงานได้ ไม่เหมาะสมนั่นเองครับ หรือแม้แต่การที่เป็นปัญหาเกี่ยวกับการวาดเส้น ไม่ว่าจะเป็น ความ ไม่มั่นใจในการสร้างสรรค์ผลงาน ซึ่งก็ทำให้เส้นที่ออกมา ขาดความลื่นไหล แล้วก็ดูไม่มั่นคงนั่นเองครับ รวมไปถึงปัญหาด้านการใช้สีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้สีที่ไม่เหมาะสมกับภาพที่วาด หรือการใช้สี จำนวนมากเกินไปทำให้ภาพไม่สามารถสื่อความได้ตามที่ต้องการจะสื่อความนะครับ ซึ่งก็สอดคล้องกับเนื้อหาที่เราพูดไปก่อนหน้านี้นะครับ รวมไปถึงเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเกี่ยวกับปัญหาด้านเอกภาพก็คือการจัดองค์ประกอบในภาพนั่นเองครับ ครับ แต่จากบางครั้งที่เวลาที่เราสร้างผลงานศิลปะขึ้นมา นักเรียนก็จะพบว่าภาพที่วาดออกมาเนี่ยบางทีอาจจะดูขาดขาดเกินเกินทั้งๆที่นักเรียนสามารถที่จะวาดหรือเขียนเส้นได้อย่างสวยงามมั่นใจ สีที่ระบายก็เลือกใช้สีได้อย่างเหมาะสมแล้ว เอ๊ะ แต่มันเป็นปัญหาเพราะอะไรกัน ก็ต่อยอดมาจนถึงปัญหาของเรื่องนี้นั่นเองครับ ก็คือปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของความสมดุลในภาพนั่นเองครับ ครับ และเดี๋ยวเราจะมาเปรียบเทียบแสดงความคิดเห็นภาพที่เราได้ดูบนหน้าจอกันนะครับ นักเรียน นักเรียนจะเห็นว่าภาพที่มีความสมดุลกับภาพที่ขาดความสมดุลนั้นมีลักษณะแตกต่างกันโดยภาพด้านซ้ายมือนะครับ เป็นภาพที่ขาดความสมดุล นักเรียนจะเห็นว่าเนื้อหาในภาพนั้นไม่เหมาะสมกับขนาดของพื้นที่เลย บ้านก็เล็กเกินไป ต้นไม้และคนก็เอียงมาทางขวามากเกินไป ทำให้พื้นที่ส่วนใหญ่นี้เอียงมาทางขวา แล้วก็ทำให้เกิดพื้นที่ว่างในภาพที่มากเกินไป ทำให้ไม่สามารถสื่อความได้อย่างเหมาะสมและก็สวยงาม ซึ่งแตกต่างกับภาพทางด้านขวามือนะครับ ที่มีการจัดวางภาพทางด้านซ้ายขวาอย่างสมดุลกัน ภาพที่ออกมาก็เลยมีความสมบูรณ์แล้วก็สวยงามนั่นเองครับ เอาล่ะ คราวนี้เรามาดูตัวอย่างภาพนี้เป็นภาพวาด นักเรียนดูออกใช่ไหมครับว่าเป็นภาพสีโทนอะไรครับ ใช่แล้วครับ เป็นภาพในสีโทนอุ่น หรือที่เราเรียกกันว่าสีโทนร้อนนะครับ นะครับ ก็สามารถจะเรียกได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วแต่ตำราที่แปลมาเนาะ เพราะฉะนั้นนักเรียนสามารถเลือกใช้สีได้อย่างเหมาะสมนะครับครับ และเรามาต่อกันที่ตัวอย่างของภาพนะครับ ซึ่งในภาพภาพนี้นะครับ เป็นภาพที่นักเรียนสามารถติดตาม YouTube Channel ของครูเพื่อที่จะดูผลงานวิธีการขั้นตอนในการวาดเพื่อเป็นแบบอย่างในการวาดภาพได้นะครับ สำหรับภาพนี้นี่เป็นสีโทนอะไรครับนักเรียน เก่งมากเลยครับ ครูมั่นใจว่านักเรียนต้องตอบถูกแน่เลย ภาพนี้ก็เป็นสีในโทนอุ่นนั่นเอง นักเรียนจะเห็นว่าสีในภาพนั้นจะเป็นสีในโทนอุ่น ซึ่งเลือกใช้สีตั้งแต่สีเหลือง สีส้ม สีแดง รวมไปถึงส่วนใหญ่ของพื้นที่ก็จะใช้สีโทนน้ำตาลนะครับ ซึ่งก็เป็นสีที่ผสมมานะครับ แล้วก็อยู่ในสีของกลุ่มที่ให้ความรู้สึกเกี่ยวกับความแห้งแล้งนั่นเองครับ ภาพนี้ก็เลยเป็นภาพที่เป็นสีโทนอุ่นครับ ในภาพก็สามารถใช้สีนะครับ สื่อความได้อย่างตรงประเด็นนะครับ มีลายเส้นต่างๆ ที่เราสามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจนมีระยะใกล้ไกลในภาพด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดตัวอย่างของภาพนี้นะครับ เป็นภาพที่มีความสมดุลเหมาะสมในภาพตามขนาดของกระดาษแล้ว นักเรียนมาดูตัวอย่างของภาพภาพเดิมที่มันไม่เกิดความสมดุลจากการครอปหรือการเลือกของขนาดกรอบในภาพนั่นเองครับ ยกตัวอย่างเช่น ดังหน้าจอนะครับ นักเรียนจะเห็นว่าถ้าเกิดเราวาดภาพและเราเลือกวัตถุในภาพไม่เหมาะสมเอียงไปทางข้างใดข้างหนึ่งนะครับ ก็จะทำให้ภาพขาดความสมดุลยกตัวอย่างเช่นตัวอย่างในรูปนะครับเราจะเห็นว่าภาพนี้เนื้อหาส่วนใหญ่จะเอียงมาทางซ้าย ซึ่งเป็นจุดเด่นของภาพไม่ว่าจะเป็นรูปของกวางตัวผู้นะครับ กวางตัวเมียที่อยู่กลางภาพก็ตามนะครับ ครับ หรือภาพนี้นะครับก็เป็นภาพที่ขาดความสมดุลเช่นเดียวกันครับ เพราะว่าน้ำหนักของภาพก็เอียงมาทางส่วนล่างนะครับ แล้วก็วัตถุส่วนใหญ่ในภาพก็จะเอียงไปทางด้านขวา ก็ทำให้เป็นภาพที่ขาดความสมดุลเช่นเดียวกันครับ หรือแม้แต่ภาพนี้นะครับ อ่า เราอาจจะเห็นพื้นที่ด้านหลังที่เป็นการไล่สีของสีโทนอุ่นนะครับ แล้วก็วาดรูปสัตว์ลงไปในพื้นที่นะครับ ภาพนี้น้ำหนักก็จะเอียงไปทางด้านซ้ายอย่างชัดเจนนะครับ เนื่องจากวัตถุที่มีสีเข้ม แล้วก็เป็นวัตถุที่จะนำเสนอในภาพอยู่ทางด้านซ้ายนะครับ ภาพนี้จึงเป็นภาพที่ขาดความสมดุลไปด้วย จากประเด็นที่ครูได้พูดไปนักเรียนคงเข้าใจว่าการที่เราจะเลือกกรอบหรือพื้นที่ที่เราจะวาดลงไปนะครับ ก็มีความสำคัญต่อการสร้างสรรค์ผลงานให้เกิดความสมดุลนะครับ หรือยกตัวอย่างอีกภาพหนึ่งนะครับ ภาพนี้ก็เป็นสีโทนอะไรนะครับ ใช่แล้วครับ ก็เป็นสีในโทนเย็นนะครับ ภาพที่นักเรียนเห็นก็จะเป็นสีในโทนเย็น ก็จะเป็นการเลือกใช้สีไม่ว่าจะเป็นสีออกโทนฟ้า โทนน้ำเงินนะครับ แล้วก็ผสมสีดำลงไปนะครับ ภาพที่ได้ก็จึงเป็นสีโทนเย็นนะครับ ตัวอย่างภาพก็เป็นภาพที่มีความสมดุลในภาพนะครับ แต่คราวนี้เราจะมาดูลักษณะของภาพที่ถ้ามันไม่มีความสมดุลจากการจัดกรอบของรูป ยกตัวอย่างเช่นในรูปนะครับ ในน้ำหนักของภาพก็จะเอียงไปทางด้านขวาอย่างชัดเจน เพราะว่าวัตถุในภาพนี้ไม่ว่าจะเป็นดวงจันทร์หรือว่าตัวหมาป่านะครับ ก็จะเอียงทางด้านขวาภาพก็เลยขาดความสมดุลนะครับ รวมไปถึงภาพภาพต่อไปนะครับ รูปเดิมนะครับ คราวนี้พระจันทร์อยู่ทางด้านซ้าย หมาป่าก็อยู่ทางด้านซ้าย ลักษณะแบบนี้น้ำหนักก็จะเอียงไปทางด้านซ้ายเช่นเดียวกันครับ ก็ทำให้ภาพมันขาดความสมดุลไปด้วยนะครับ หรือลักษณะแบบนี้นะครับ ก็อาจจะเป็นการซูมเข้าไปในพื้นที่ที่มากเกินไป หรือวาดวัตถุในภาพใหญ่เกินไปนั่นเอง ก็จะทำให้ภาพขาดความสมดุลไปด้วย เพราะว่าวัตถุมีขนาดใกล้เกินไป แล้วก็มองไม่เห็นถึงเนื้อหาหรือสิ่งที่จะนำเสนอส่วนรวมของภาพนะครับ ก็เป็นภาพที่ขาดความสมดุลแล้วก็ไม่เหมาะสมนะครับ ครับนี่ก็เป็นตัวอย่างของทั้งสองภาพที่เกิดจากการจัดกรอบจัดวัตถุในภาพอย่างเหมาะสมนะครับ ภาพก็จะดูแล้วเกิดความสมดุลนะครับ ไม่เอียงไปข้างใดข้างหนึ่งนะครับ รวมถึงเป็นภาพที่ใช้สีใช้เส้นอย่างเหมาะสมแล้วนะครับ นักเรียน ก็ถือเป็นตัวอย่างที่นักเรียนสามารถไปดูได้ใน YouTube Channel ของครูนะครับ ใน playlist ชื่อว่าวาดวันว่างๆนะครับ ก็จะเป็นการวาดในสีโทนอุ่นและสีโทนเย็นครับ ครับก็มาสรุปความรู้สำหรับวันนี้กันนะครับ ภาพที่ดีนะครับ จะต้องจัดวางภาพให้เหมาะสมไม่ใหญ่ไม่เล็กจนเกินไป ไม่เอียงไปข้างใดข้างหนึ่ง ภาพที่เกิดจากการจัดภาพที่ดีก็จะทำให้ภาพที่ออกมา มีความสมบูรณ์และก็สวยงามเหมาะสมทางด้านหลักการของศิลปะนะครับ ครับแล้วก็สำหรับการสร้างสรรค์ผลงานในสัปดาห์นี้นะครับ ครับสำหรับสัปดาห์นี้นะครับ การสร้างสรรค์ผลงานศิลปะครูจะให้นักเรียนวาดภาพระบายสีโดยคำนึงถึงหลักการของความสมดุล โดยที่ไม่จำกัดหัวข้อหรือคอนเซปต์หรือประเด็นที่จะให้นักเรียนวาดนะครับ นักเรียนสามารถจินตนาการสร้างสรรค์ได้ตามใจชอบของนักเรียนเลย จินตนาการได้เต็มที่เลยนะครับ แต่นักเรียนจะต้องวาดภาพโดยคำนึงถึงหลักของความสมดุลตามที่เราได้เพิ่งเรียนไปเมื่อสักครู่นะครับ นักเรียน ครับ แล้วก็สำหรับคำถามฝึกคิดในสัปดาห์นี้นะครับ ก็คือนักเรียนคิดว่าสิ่งสำคัญที่สุดในการวาดภาพให้เกิดความสมดุลคืออะไรครับ นักเรียนคิดว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยที่นักเรียนจะสามารถวาดภาพแล้วเกิดความสมดุลได้คืออะไรครับ ครับ แล้วก็เช่นเคยนะครับ นักเรียนสามารถไปติดตาม YouTube Channel ของครู ไม่ว่าจะเป็นตามลิงก์ที่ครูให้ไว้ การสแกน คิว อาร์ Code หรือ search ชื่อของครูนะครับ Thitikorn AJASAMIT ในช่อง YouTube Channel ของครู และนักเรียนสามารถกดติดตามเพื่อจะติดตามสื่อการเรียนรู้ใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นในรายวิชาสุขศึกษา รายวิชาทัศนศิลป์ รวมไปถึงสื่อการเรียนรู้ที่นักเรียนได้ดูเมื่อสักครู่ ไม่ว่าจะเป็นรูปของสีโทนร้อนหรือโทนเย็น สีโทนอุ่นหรือโทนเย็นนะครับ นักเรียน ครับ แล้วก็สัปดาห์นี้นะครับ ก็อย่าลืมเช่นเคยครับ ดูแลสุขภาพ Take care yourself สวมหน้ากากอนามัยก่อนออกจากบ้านทุกครั้งนะครับ แล้วก็ล้างมือบ่อยๆ ให้ติดเป็นนิสัยเลย ช่วงนี้ช่วยกันหยุดอยู่บ้าน ลดการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นะครับ นักเรียน ครับ แล้วก็สำหรับสัปดาห์นี้นะครับ ก็ต้องขอกล่าวคำลาไปก่อนนะครับ Have a nice day ขอให้นักเรียนมีความสุข ขอให้เป็นวันดีๆนะครับ ดูแลสุขภาพของตัวเองด้วย สวัสดีครับนักเรียน